สนับสนุนโดย เพลเยอร์ ณ เมืองแห่งหนึ่ง ชื่อเพลเยอร์ เป็นเมืองที่ต้องเผชิญหน้ากับไททัน ไททันทุกตัวชอบชอบบุกมาที่นี่ เพราะที่นี่เป็นมีคนหนึ่งชื่อว่าเพลเยอร์ ผู้สร้างเมืองนี้ เป็นคนมีพลังเหนือมนุษย์ คุมคุมให้ไททันทุกตัวถูกกระแทกพื้นอย่างรุนแรง และป้อมปืนขนาดยักษ์ที่แหลกหัวไปจน จนมันกลายเป็นผุยผง และเมืองนี้ก็เป็นเมืองที่สงบสุขที่สุด เฮ้ยเพื่อน ก็คือว่าไอ้ที่เนี่ย มันไม่มีนักเลงแถวบ้านไหนเลยนะ มากล้า มากล้าอยู่ตรงกำแพงเมืองนะ โอ้ใช่แล้วเพื่อน มัน เพราะว่ามันมีคนหนึ่งที่มีพลังเหนือมนุษย์อยู่ แล้วก็คือผู้สร้างเมืองนี้นั่นเอง แต่ฉันยังไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไร เขาช่วยปกป้องบ้านเรือนของเรา เขาแค่มาเขาแค่มาช่วยนักผจญภัย แต่เขาไม่ทักทายเรา เขาก็แค่บอกว่าไททันมากระจอก แล้วก็ แล้วก็ลอยหายไปเหมือนแฮกเกอร์ แล้วพวกนี้ก็ชอบคุยกับเรื่องเพลเยอร์ที่เป็นผู้วิเศษ ที่อยู่มายาวนาน ในอดีตเขาเป็นพิจูสามสิบ ที่อยู่เริ่มแรกที่ช่องของเราเปิดขึ้นมา ในฝั่งของเพลเยอร์ ไอ้พวกเนี้ยเอาอีกละ พูดแต่เรื่องของฉัน มายุ่งเรื่องส่วนตัวของฉัน คิดว่าฉันเป็นแฮกเกอร์ แต่ความจริง ฉันเป็นผู้คนที่หลงเหลือมาและถูกให้พระและให้แล้วพระเจ้าก็ให้พรฉันยังยุ่งเรื่องส่วนตัว เดี๋ยวก็คุมให้ตายเลย ในขณะนั้น เอ้ย เราคิดว่ามีไททันตัวยักษ์บุกเข้ามา หันไปมองดูก่อน โอ้โห สุดจ้า ช่วยด้วย ไททันมาหือมามา ช่วยด้วย ฮะ ไททันมางั้นหรือ โอเคได้ ต้องลงไปเพื่อความหล่อเท่ละ อึ๊บ อืม อึ๊บ ไม่ต้องห่วง ประชาชน เดี๋ยวฉันจัดการเอง แค่คุม แค่คุมตัวมัน โอเค ที่พูดเรื่องเมื่อกี้ ฉันคือ player คนสุดท้ายที่หลงเหลือในปีนั้น โอ้เขาชื่อเพลย์เขาชื่อ player ทำไม ทำไมคุณมีพลังเหนือมนุษย์ อ๋อ ก็ฉันเป็น คนที่ถูกพระเจ้าให้พร และทำ และให้ทำเมืองนี่ขึ้นมา ไปแล้ว ตัวใหญ่มหึมา ในฝั่งของไททัน อืม จงออกมาจากกำแพงซะดีๆ ถ้าไม่อยากให้ทำลายกำแพงเข้าไป โอเค ออกมา เออน่ากลัวจังเลย มันคำรามแล้ว เร็ว player โอ้คำรามแล้วงั้นหรือพูดได้ซะด้วย โอ้โห เป็นตัวที่มหึมาใหญ่ที่สุด อึ๊บ โอเค สงสัยน่าจะสูงกว่ากำแพงของเรา จงคุมให้มันออกไปไกลๆจาก เมืองนี้ และทำให้มันบาดเจ็บ เอ๊ะ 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 โอ้เขาทำยังไม่ถึงกี่วิเลย โอ้โห โคตรเทพ อือหือ โคตรเยี่ยมยังไม่ถึงกี่วิเลย ฮะ แต่ว่าเสียงมันแปลกๆ เหมือน เหมือนมีไททัน ตัวเล็ก กระจี๊ดเดียว กำลังจะบุกเข้ามา ว่าอะไรเสือ ช่วยด้วย player โอ้ ไททันตัวเล็กมางั้นหรือไหนให้ดูดิ เออจริงด้วย สั่งให้ teleport ไอ้พวกชุมชนพวกนี้ออกไป โอเค มา ถึงเวลาที่ฉันจะต้องจัดการแล้ว <coughs> ปืนใหญ่จงมาเนี่ย โอ้ ฮิตละ อือหือเน้นเน้นบอกแล้วเมืองเรามันฉลาด <coughs> โอเค สงสัยเมืองนี้น่าจะไม่ปราศจากไททันแล้วล่ะ เราคงจะล่อไอ้พวกไททันให้ทำลายกำแพงนี้ แล้วเราก็ค่อยมาที่นี่เพื่อที่จะมาทำลาย โอเคป่ะ teleport ไปที่เมืองใหญ่เงี้ยวโอ้โห นี่เหลือเมืองใหญ่ โอ้โห อย่างแคบเลย เข้าไปดีกว่า ภาคสองจะมีต่อพรุ่งนี้ จบ